สวัสดีครับ พบกับช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับบรรยากาศ ตอนเย็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะไปดูนะครับโสมป่าสมุนไพรป่าของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูโสมป่ากำลังแตกเลยนะครับ ก็คือผม ได้ทำการ เริ่มขุดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์0987178531นะครับเดี๋ยวเราไปถึงโสมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับ ก็ได้มาถึงดงโสมแล้วนะครับ นี่นะครับเสียงนกร้องเมื่อคืนฝนตกนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นโสมนะครับ นี่นะครับ เริ่มแตกยอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขุดดูหัวสักหนึ่งหัวก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับโสมป่าโสมพันปีของเราเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดู ความสวย เป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดู โอ้ต้นก็ พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ เราจะเน้นขุดที่ง่ายๆก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โหฟุ้งขึ้นมาเลยครับ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผมดึงนะครับขาดนี่นะครับเป็นลักษณะของนะครับ โสมพันปีของเรานะครับนี่นะครับต้นยังเป็นอย่างนี้นะครับหน้าหนาวเขาก็จะออกดอกนะครับสดสวยเลยนะครับ ไว้บำรุงร่างกายกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปลูกคืนไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ไม่ตายนะครับปลูกได้เลยนะครับ ฝนดีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับ นี่นะครับท่านผู้ชมในรูหินนี่เขาขึ้นหมดเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ แนะนำสินค้าให้ไปปลูกนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้กินดีนะครับ บำรุงร่างกายดีเลยนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็รับประทานได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ นี่ ต้นใหญ่นะครับเขาจะชอบอยู่ในหินอย่างนี้ในซอกหินอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะขุดยากนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แต่เรา นี่เดี๋ยวเรางัดมาให้ดูก่อนนี่ พอต้นเขาใหญ่ใหญ่ไหม โอ้งัดได้นะครับท่านผู้ชม เราอาจจะถ้าโชคดีเราอาจจะได้ต้นใหญ่ขึ้นมาดู นี่ ต้นเริ่มพอได้นะครับไม่ได้นะครับเราอย่าไปงัดนะครับ นี่นะครับของเขาลักษณะนะครับจะเหมือนโสมเกาหลีนะครับของเขาจะออกกิ่งก้านสาขาเหมือนกันนะครับนี่นะครับนี่ก็ใช่นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นี่นะครับใช่ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับต้นของเขา เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมใช่หมดนะครับเขาจะอยู่กับหินอย่างนี้นะครับเราขุดยากนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะดูอีก อันนี้เป็นดงของเขาเลยนะครับท่านผู้ชมแต่จะค่อนข้างจะขุด ยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับเรา มีให้นะครับ โทรมานะครับนี่นะครับพอขึ้นบริเวณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองขึ้นไปดูก่อน สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้เราเพิ่งขุดไปนะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินมาดู แนวนี้มั่งนะครับ โอ้โหเราเจอต้นใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าหัวจะใหญ่เปล่า นี่นะครับ นี่นะครับต้นใหญ่แก่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอามือคุยดูก่อน เป็นดินฟูนะครับ นี่ โอ้โห นี่ผมลงทุนเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่เลยนะครับอันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ เดี๋ยวผมลองเอาไม้งัดๆดู น้อยครั้งนะครับที่เราจะเจอแบบนี้นะครับน้อยครั้งมากนะครับที่เราจะเจอง่ายๆอย่างนี้แต่ส่วนมากจะอยู่กับหินเยอะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เราก็เอาไม่ได้อยู่ดี นะครับเพราะว่าดินค่อนข้างแข็งถึงฝนจะตกก็ช่างนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม หัวไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับหัวของเขา นี่นะครับหัวของเขา หัวไม่ธรรมดา นี่ ผมอยากจะขุดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่อุปกรณ์อะไรยังไม่เดี๋ยวผมลองขุดดูก่อน นี่ นี่หัวใหญ่หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ หัวใหญ่มากท่านผู้ชมนี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมกดก่อนติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับบริเวณที่โสมขึ้นนะครับไม่ง่ายนะครับเป็นหินอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับลานหินอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับช่วงนี้นะครับ หาได้แล้วนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์ขอ ลา ไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ